อาจารย์เทพโหรากรคะ
ครับอาจารย์หญิงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เทพสวัสดีปีใหม่นะคะ
ค่ะสวัสดีปีใหม่อาจารย์หญิงด้วยเพิ่งเจอกันเนาะ
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ สำหรับปีใหม่นี้นะคะ ในห้องของเรานะคะคือห้องดวง12ราศี
ครับ
ก็มีเพื่อนๆมา รวมกันเป็นสมาชิกประมาณ140กว่าท่าน
ครับ
นะคะก็ได้ดูดวงกับอาจารย์แทบจะทุกคนแล้วนี้ก็กำลังไล่เป็นเดือนๆไปมกรากุมภานะคะอันนี้วันนี้อาจารย์หญิงอยากจะขอเรียนเชิญอาจารย์เทพให้พูดถึงเรื่องของดวงเมืองเรื่องของดวงเมืองในจุดของที่ดาวพฤหัสบดีกุมดวงเมืองและก็ดาวเสาร์อยู่ในลาภะนะคะที่อาจารย์หญิงได้พูดในก่อนหน้านี้ไปแล้วขอให้ขยายความสักนิดนึงเพื่อเป็นวิทยาทานค่ะ
อืม คือช่วงนี้ ดาวราหูก็ยกไปอยู่ที่เรือนวินาศไปทับราหูเดิมร่วมกับดาวศุกร์ในพื้นดวงเดิมนะเป็นวินาศของลัคนา แต่ก็จะเป็นลาภะของตนุลักษณ์ นะราหูเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องสิ่งมัวเมา นะสิ่งมัวเมา นะการท่องเที่ยวกลางคืนนะก็จะเห็นว่ารัฐบาลก็เปิดให้
อืม
ร้านอาหารต่างๆสถานเริงรมย์เนี่ยเปิดได้ถึงตีสี่ นะอันนี้คือ <coughs> ดาวราหูเนี่ยก็ส่งผล กับดวงเมืองในเรื่องของ กลางคืนในเรื่องของสถานบันเทิงเริงรมย์ต่างๆที่เปิดในเวลากลางคืนนะฮะดาวย้ายเข้าไปปุ๊บรัฐบาลก็จะมีนโยบายเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ นักท่องเที่ยวดึงเข้ามานะฮะส่วนดาว
อืม อืม
ศุกร์เนี่ย เป็น กดุมภะ คือเป็นเรื่องการเงินของชาติเราเพราะนั้นการเงินของชาติเราก็จะมีการใช้จ่ายเงินทองเยอะกว่าปกติก็น่าจะมีเงินหมุนเข้าหมุนออกอย่างเงี้ยนะฮะเศรษฐกิจอะไรก็น่าจะดีขึ้น ส่วนดาวพฤหัสเป็นราชาโชคเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะฮะดาวพฤหัสทับอาทิตย์เป็นราชาโชคเนี่ยอาทิตย์ในดวงเดิมเนี่ยเป็นมหาอุด
ค่ะ
มหาอุดแปลว่าสูงอยู่ตำแหน่งราศีเมษ พฤหัสทับ อาทิตย์ซึ่งเป็นมหาอุดเนี่ยในรอบ12ปีเนี่ยจะมีครั้งเดียว
อืม
เพราะนั้นคนที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีเมษเนี่ยช่วงนี้จะดวงดีดวงดีไปอีกหลายปี นะคือดวงดีตั้งแต่พฤหัสมาทับ
ค่ะ
ที่ลัคนาเดี๋ยวปีหน้า30เมษายนเนี่ยไม่ให้ปีหน้าปีนี้แหละนะ30เมษายนปุ๊บพฤหัสจะยกมาที่ ภพกดุมภะที่แปลว่าเงินทองของชาวราศีเมษเพราะฉะนั้น
อืม
ดวงเมืองกับราศีเมษเนี่ยดวงเมืองซึ่งเป็นราศีเมษเนี่ยก็จะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่างประเทศนะการต่างประเทศต่างชาติต่างศาสนา ซึ่งดึงมาซึ่งเงินทองเข้าสู่ประเทศของเราแล้วก็คนที่เกิดราศีเมษด้วย
ก็ ค่ะ ค่ะ แล้วถ้ารวมๆก็คือดวงเมืองของเราเศรษฐกิจปี67นี้
ดี
ค่ะ
ขึ้น
ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะขอให้ทุกท่านตั้งใจนะคะใครจะทำธุรกิจอะไรก็ลุยได้เลย
ครับ ดีขึ้นแน่นอน ครับลุยได้ครับ
นะคะหรือว่ามาปรึกษาอาจารย์เทพก็ได้นะคะติดต่อมาได้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ